เจ็ดเหตุผลที่ทำไมนักลงทุนกว่า สามพัน ราย วางใจลงทุนจำนองขายฝากผ่านกับ Land for Loan ค่ะ เหตุผลข้อที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือว่าทางเรามีการคัดคุณภาพทรัพย์ในทำเลที่ดีเยี่ยมค่ะ ซึ่งหาจากที่อื่นยากมากๆนะคะ ในระบบจำนองขายฝากทั่วไปที่ผ่านนายหน้าทั่วๆไปนะคะ ทำเลที่อาจจะได้เจอเนี่ยอาจจะเป็นทำเลที่ห่างไกลชุมชนบ้างอะไรบ้าง หรือถ้าเป็นทำเลที่อยู่ในชุมชนหลายๆ ครั้งนะคะนายทุนจะเข้าไปลงทุนก็อาจจะไม่ทันการนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคนปิดดีลไปก่อนแล้ว ดังนั้นแล้วถ้าอยากจะลงทุนในทำเลที่เป็นชุมชน ติดตามได้จากผ่านทาง Land for Loan ของเราค่ะ ในแต่ละวันเรามีทรัพย์คุณภาพนำมาให้ประมูลทุกๆวันค่ะ ข้อสองค่ะ ทางเรานะคะมีการคัดคุณภาพทรัพย์ โดยการบอกประเมินมูลค่าของทรัพย์เลย เพราะว่าสำหรับนักลงทุนนะคะ โดยเฉพาะนักลงทุนมือใหม่ คงจะเป็นการยากนะคะว่า เอ๊ะแล้วทรัพย์อันนี้เนี่ยดูจากภาพแล้ว หรือว่าการไปดูหน้างานจริงแล้วก็ตามตีมูลค่าไม่ออกนะคะ ซึ่งทำให้การกำหนดมูลค่าวงเงินจำนองขายฝากอาจจะผิดเพี้ยนไปได้ทำให้คุณอาจติดดอยได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดผ่านทางระบบ Land for Loan ของเรานะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ประเมินมูลค่าอสังหานะคะ เพราะมีการตรวจสอบทรัพย์อย่างละเอียดนะคะ เพื่อทำให้ทราบมูลค่าของทรัพย์อย่างแท้จริงค่ะทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะดูวงเงินแล้วก็พิจารณาความเสี่ยงได้อย่างง่ายดายค่ะแล้วก็ข้อสามนะคะ ในการทำธุรกรรมต่างๆนะคะนายทุนก็สามารถที่จะมอบอำนาจหรือว่าจะไปพร้อมกับทาง Land for Loan เราได้เลย เรียกได้ว่าสะดวกมากๆนะคะ หรือบางครั้งอาจจะสะดวกแค่ครึ่งวัน อีกครึ่งวันสามารถมอบอำนาจให้กับทาง Land for Loan จัดการต่อได้ เพียงเท่านี้นะคะนายทุนก็สามารถที่จะลงทุนแบบง่ายๆ แล้วก็สบายๆ สะดวกกับเราได้เลยค่ะ ข้อสี่ค่ะ เรื่องของการส่งจดหมายแจ้งเตือนผู้ขายฝากนะคะ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาลงทุนในตรงนี้นะคะ ทาง Land for Loan ของเรานะคะ จะทำให้เรื่องการขายฝากและก็จำนองเป็นเรื่องง่ายค่ะ มีการทำจดหมายแจ้งเตือน คอยให้ตลอดกับนักลงทุนนะทำให้นักลงทุนนะคะ ไม่พลาดในเรื่องของข้อกฎหมายตรงนี้นั่นเองค่ะ ข้อห้าค่ะ ก็คือเรื่องของสัญญาค่ะ ทางเรานะคะ Land for Loan เราเป็นตัวกลางที่พร้อมเตรียมสัญญาให้กับลูกค้า เพื่อที่ว่าในการทำจำนองขายฝากนั้น จะมั่นใจได้ว่าการทำธุรกรรมนั้น สมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยสำหรับลูกค้าทั้งสองฝ่ายค่ะ ข้อหกค่ะ ในการที่ทำธุรกรรมไปแล้วสักพักหนึ่งนะคะ อาจจะมีการต้องติดตามลูกค้านะคะ เพราะว่าบางทีติดต่อลูกค้าไม่ติดทางเรานะคะ ก็มีบริการติดตามลูกค้าผู้ขายฝากแล้วก็ผู้จำนองให้ด้วยค่ะสำหรับที่กรณีนายทุนติดต่อกับลูกค้าไม่ติดนะคะ ทางเราจะเป็นอีกหนึ่งแรงที่ช่วยติดต่อลูกค้าให้ เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายสามารถติดต่อกันได้ตลอดสัญญานั่นเองค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ ในการทำขายฝากหรือรับจำนองไปแล้วนะคะ เมื่อจบสัญญาก็อาจจะมีการทั้งไถ่ถอนหรือขยายสัญญาใดๆก็ตามนะคะ ถ้าหากนายทุนเนี่ยไม่สะดวกที่จะไปทำสัญญาที่กรมที่ดิน ก็สามารถมอบอำนาจให้เราทำแทนให้กับนายทุนได้ เพื่อให้มั่นใจได้ว่ากระบวนการทุกอย่างเนี่ยสะดวกสบายกับนักลงทุน อีกทั้งนะคะ ถ้าในกรณีที่เกิดปัญหาทรัพย์หลุดขึ้นมา ซึ่งสำหรับเรานะคะมันน้อยมากๆเลย ก็สามารถที่จะให้ทางเรานะคะช่วยจัดการในส่วนของงานขาย หรือช่วยจัดการในการที่จะเพิ่มมูลค่าทรัพย์ ทางเราก็พร้อมยินดีให้คำปรึกษากับนักลงทุนทุกกรณีค่ะ และนี่นะคะก็คือ เจ็ด เหตุผลที่นักลงทุนนะคะกว่า สามพัน ราย วางใจลงทุนผ่านทาง Land for Loan นั่นเองค่ะ